สวัสดีค่ะบอลล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ จูโน่ค่ะ
พวกเราคู่ดูโอสุดแซ่บ
จาก The Voice Thailand Season 3 ค่ะ
ยังโสดไม่รู้ไม่โสดไม่รู
คือมันสวยไปหมดเลยอ่ะ
้แต่หากวันในตอนนี้เรามองตาแล้วถูกใจ
น้องจองอันนี้ได้ไหม ต้องมางานอันนี้ต้องมา
จีบก็ลองดูไม่จีบก็ลองดูตามสบายนะจ๊ะ
ความรู้ที่บอลล่าได้ทั้งหมดเลยจากเรื่องของเกี่ยวกับดนตรีบ้างเรื่องของจังหวะก็ส่วนสำคัญหลักๆมาจากเกมออดิชั่นเลยก็ว่าได้เพราะว่าจากการเรียนรู้นะคะส่วนใหญ่แล้วแบบว่าคนก็แบบเอ๊ะดนตรีมันต้องเข้าไปเรียนตามโรงเรียนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเฮ้ยนี่เรียนจากเกมเลยออดิชั่นเป็นจุดเขาเรียกอะไรนะจุดประกายเลยทำให้เรารักเสียงดนตรีด้วย
จูโน่ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเกมเนี้ยหลักๆเลยมันให้เลือกจังหวะเหมือนกัน เพราะว่า
ใช
เราก็ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาเจอออดิชั่นก็โอเคเป็นเกมที่สร้างสรรค์เพราะมันเกี่ยวกับดนตรีด้วยแล้วก็มีเรื่องของจังหวะให้เราแบบว่าโอเคฝึกให้ตรงจังหวะที่สำคัญเพลงเพราะนะคะ
่ อ่า ใช่ ใช่เพลงเพราะจริงๆ โอ้โหใครบ้างล่ะจะไม่ดีใจใช่ไหมเออ
สุดๆใช่เพราะว่า ตอนเด็กๆเนาะเราก็เคยแค่เป็นผู้เล่นน่ะเป็นเด็กตัวน้อยๆคนหนึ่งที่เล่นน่ะตอนนี้จะได้เป็นคนร้องเพลงแล้วก็ให้ทุกคนมาเล่นเพลงเราแล้วคือ
ใช่นะคะ ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันก็
มันเป็นเกียรติเนาะแล้วก็ดีใจใช่
ดีใจมากดีใจมากๆเลยค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งของ Audition World นี้ค่ะ
ชอบฉันชอบฉันเธอจีบได้ชอบฉันเดี๋ยวจัดให้เป็นอะไรที่ง่ายได้แค่เพียงเธอกับฉัน
ก็เพลงที่จะได้เข้าไปในเกมนี้ด้วยนะคะซิงเกิลของเราก็เรียกได้ว่าภูมิใจนะเราดีใจและภูมิใจใช่เพราะว่าตอนที่เราเคยเล่นตั้งแต่แรกเลยนะคะแรกเริ่มของออดิชั่นเนี่ยก็แบบเพลงคนอื่นมันอยู่ในเนี้ยเรายังร้องตามได้เรายังรู้สึกสนุกไปกับมันอะไรอย่างเงี้ย
มากๆเลยเนาะ เนาะ ซึ่งหลายๆเพลงเป็นเพลงใหม่ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วได้มารู้จักในออดิชั่นแล้วเราก็รักแล้วก็ชอบมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ
ใช่ ใช่นะคะจนตอนนี้ก็เฮ้ยเพลงของเราทั้งคู่นะคะก็ดีใจมากๆนะคะ
วันนี้ก็ จะเป็นแค่หนึ่งคนเล็กๆเนาะตอนนี้จะได้เป็นคนร้องให้อีกล้านคนเลยอะเป็นล้านคนได้เล่น
ใช่คนเล่นเป็นล้านๆเลยนะคะก็ดีใจมากๆเลย
Won't you join me tonight มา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 จีบได้
Audition World is your dancing world.
ชอบฉันชอบฉันเธอจีบได้ชอบฉันเดี๋ยวจัดให้เป็นอะไรที่ง่ายได้แค่เพียงเธอ